คอมเมนต์ของแม่กุ้งนะครับชอบแต่งภาพใช้แอปแต่งภาพแต่ว่าไม่รู้จะทำคลิปยังไงนะครับผมก็เข้าไปดูช่องของแม่กุ้งแล้วนะครับก็คือมีแค่สองวิดีโอเองนะครับก็เข้าใจเลยว่ายังทำคลิปไม่เป็นนะครับแนะนำแบบนี้ครับก็คือเราเปิดแอป TikTok ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่าแต่งรูปภาพนะครับแล้วเราลองดูหัวข้อของแต่ละวิดีโอนะครับวิดีโอไหนวิวเยอะวิดีโอไหนถูกใจสูงสุดนะครับไปดูครับว่าเขาเล่าเรื่องยังไงเขามีหัวข้อยังไงนะครับหรือว่านะครับหาไอดอลสักคนซึ่งผมแนะนำเลยว่าให้ไปดูช่องของคนที่ชื่อว่าพ่อมด TikTok นั่นเองนะครับเขาก็เป็นแนวถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีการสไตล์การเล่าเรื่องเนี่ยนะครับที่น่าสนใจมากและเขาใช้เวลาไม่กี่เดือนในการที่จะปั้นผู้ติดตามนะครับเนี่ยจะหลักล้านคนติดตามอยู่แล้วนะครับก็ลองไปดูนะครับเพราะว่าคนเก่งๆเนี่ยมีเยอะเลยแล้วก็ประยุกต์ครับเอามาเป็นสไตล์ของเราเองนะครับใช้ character ของเราเนี่ยในการแนะนำคนอื่นครับต่อไปนะครับเมื่อเรารู้สไตล์ในการถ่ายทำแล้วนะครับเราก็จะต้องมาระบุครับว่าการใช้แอปแต่งภาพเนี่ยเราจะโฟกัสที่คนกลุ่มไหนดีครับซึ่งผมก็แนะนำแบบนี้ครับคนที่ต้องการใช้แอปแต่งภาพเนี่ยมีใครบ้างพ่อค้าแม่ค้าครับพ่อค้าแม่ค้าต้องการรูปภาพในการที่จะเอาไปโพสต์ใน Facebook ยิง ad ทำโฆษณานะครับตรงนี้นะครับก็เป็นช่องว่างนะครับหรือว่านะครับเราโฟกัสคนที่ต้องการนะครับหาทักษะในการสร้างรายได้จากการแต่งรูปภาพนั่นเองนะครับเราโฟกัสคนกลุ่มไหนดีนะครับซึ่งถ้าจะให้ผมฟันธงเลยก็คือเราควรจะโฟกัสคนที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับเพราะว่าถ้าเรามีทักษะที่ทำให้รูปภาพเนี่ยนะครับมันถ่ายแล้วมันสวยแต่งแล้วมันสวยมันขายดีขึ้นนะครับรับรองเลยว่าเราเนี่ยมีคิวจ้างงานเนี่ยยาวเหยียดเลยทีเดียวนะครับ